ฝันว่าเป็นประจำเดือน ทำนายว่า ช่วงนี้คุณมีเกณฑ์จะได้เดินทางไปหลายๆสถานที่ แทบจะไม่มีเวลาพัก ให้ระวังคำพูด อาจจะทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้ง คุณอาจจะโดนนินทาหรือโดนให้ร้ายอยู่เสมอ ให้ระมัดระวังคำพูดให้ดี คุณอาจจะเสียเปรียบจากคำพูดของตัวคุณเอง ให้ใจเย็นๆและมีสติให้มากขึ้น การเงิน ช่วงนี้จะได้ลาภจากการเสี่ยงโชค ส่วนสถานะทางการเงินช่วงนี้ปกติ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง แต่ควรใช้จ่ายอย่างมีสติ อดออม ประหยัดเพื่ออนาคต หากมีคนมาขอยืมเงิน โปรดอย่าให้ยืม มีโอกาสที่จะไม่ได้เงินคืน การงาน งานในช่วงนี้อาจจะได้รับความเอ็นดูจากผู้ใหญ่ ซึ่งท่านจะให้ความช่วยเหลือในงานของคุณ ความรัก คนโสดให้ระวังคนมีเจ้าของอยู่แล้วเข้ามาจีบ มาให้ความสนใจ ส่วนคนมีคู่อยู่แล้วช่วงนี้อาจมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับคู่ของคุณ ทำให้ความสัมพันธ์ระหองระแหงได้ เลขนำโชค 0 1 4 5 หากคุณชอบหรืออยากติดตามข่าวสารใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ